เจริญพรญาติโยม วันนี้มี topic เกี่ยวกับศาสตร์แห่งลายเซ็นที่จะมาอธิบาย ลายเซ็นแรก ลายเซ็นธีระพงศ์ อ่า มันจะแปลว่า น่าศรัทธา น่าเลื่อมใส มีความเพียร สติปัญญาเรียนรู้ไวแตกฉาน นี่คือลายเซ็นธาตุดิน อ่า สอง อ่า ลายเซ็นอันนี้อ่านว่าอะไร อุดมการณ์ อุดมการณ์หมายความว่าสุภาพเรียบร้อย สุขุม สมาธิดี เหมาะกับการเป็นข้าราชการ การดำรงชีวิตน่าจะเกี่ยวข้องกับ การดูแลชีวิตของผู้คน อ่า สาม อ่า อ่านว่าวันนา ลายเซ็นธาตุลม ใช้ชีวิตเรียบง่าย เรียนเก่ง สมาธิดี ไม่ต่อต้านคนอื่น มีทัศนคติเชิงบวก อ่า ลายเซ็นที่สี่ สุพล ลายเซ็นธาตุไฟ เข้มแข็งสันโดษ ใช้ชีวิตอิสระ ไม่ยึดติดกับสิ่งใดที่เป็นทุกข์ ชอบการเรียนรู้ตลอดชีวิต โอ้โห เหมือนกศนเลยนะ อ่า ลายเซ็นที่ห้า อ่า นาทีชัย ชอบการเอาชนะ ความไว ความละเอียด ความสามารถในการจัดการปัญหา นี่คือการ เขาเรียกว่าอะไร วิเคราะห์ลายเซ็น อ่า ซึ่งลายเซ็นนะจะเกี่ยวกับบุคลิกภาพ ทัศนคติ รูปแบบในการดำรงชีวิต โอเค เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้